สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ พี่จ๋ากลับมาพบกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ แบ่งปันพระเครื่องราคาถูกค่ะพี่ๆนะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ หรือว่าพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0993713089 นะคะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ID Line ได้ที่ KRU นะคะ TEAW2533 หรือสะดวกรวดเร็วทันใจนะคะ สามารถสแกน QR Code ตามรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามนะคะ แบ่งปันพระเครื่องราคาถูกราคาแบ่งปันกันได้นะคะพี่ๆ วันนี้นะคะน่าจะเป็น EP ที่ 66 นะคะ 1 ชุดเบาๆ ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวหนูไปกันที่รายการแรกก่อนเลยละกันนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ 1 ค่ะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่ 1 ค่ะพี่ๆจ๋าเป็นหล่อนะคะ เป็นหล่อพระปิดตาเก่าๆค่ะพี่ๆนะคะ เนื้อออกสำริดสวยๆหลังมียันยุ่ง หนูไม่แน่ใจว่าเป็นสายหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่านะคะพี่ๆจ๋าแต่สวยนะคะ เนื้อพิมพ์สวยเก่ามากนะคะ ขออนุญาตขอในราคาเอา200 บาทพอนะคะ แบ่งปันในราคา200 บาทเป็นรายการที่ 1 ค่ะนะคะ เป็นรายการที่ 1 แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ 2 เลยค่ะพี่ๆนะคะ รายการที่ 2 นะคะนี่คือบริเวณด้านหน้านะคะ บริเวณด้านหน้าจะเป็นคุณแม่บุญเรือนนะคะนะคุณแม่ชีบุญเรือน พระพุทโธน้อยนะคะ วัดอาวุธค่ะพี่จ๋าโอ้โหองค์นี้สวยมียันนะคะนะมียันมีอักขระด้านหลังยันน่าจะเรียกว่ายันแม้ชัดลึกพิมพ์สวยๆเลยนะคะนะแบ่งปันบูชาให้ในราคา200 บาทนะคะ ต้นไลฟ์ค่ารายการราคาเบาๆนะคะพี่ๆนะคะฝากเมตตาอุดหนุนหนูได้นะ ช่องทางการติดต่อยังคงเหมือนเดิมนะคะพี่จ๋านะคะ ไปกันที่รายการที่ 3 เลยเป็นพระกิ่งค่ะพี่แต่ว่าเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะ เก่ามากน่าจะเก็บไว้นานด้านหลังก็จะมียันนะคะนะมียันมีอักขระแบบนี้สวยพี่ๆเก่าๆเลยนะคะ พระกิ่งคลองตะเคียนรายการที่ 3 นะคะ ขอในราคา200 บาทค่ะนะคะ ขอในราคา200 บาท ไปกันต่อรายการที่ 4 เลยพี่ๆ FC จ๋านะคะโอ้โหองค์นี้นะคะ หนูไม่แน่ใจเรียกว่าพิมพ์ใหญ่หรือเปล่านะ พระสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ๆ FC จ๋าโอ้โหนะคะ เนื้อหามวลสารพี่พิมพ์ลึกนะคะ พิมพ์ลึกเก่าสวย แล้วก็นี่คือบริเวณด้านหลังนะคะ เหมือนจะมีมวลสารเก่าๆนะคะ พี่ๆรายการที่ 4 ค่ะ ขอในราคา200 บาทนะคะนะขอในราคา200 บาทเท่านั้น แล้วก็ไปรายการที่ 5 นะคะ เป็นสมเด็จเจ้าพระโคะนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดพระโคะอ่ะพี่ๆนะคะ ได้เหมาเก่ามา น่าจะเป็นพ่อทวดกล่องไม้ขีดกลักไม้ขีดหรือเปล่าเนื้อเก่าค่ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นเนื้อว่านหรือเปล่าพี่ๆจ๋าพิมพ์ชัดนะคะ เนื้อว่านสวยๆเลยพี่ๆโอ้โห นะคะขอ 400 บาทค่ะพี่ FC นะคะขอในราคา 400 บาทเป็นรายการที่ 5 นะคะ เป็นรายการที่ 5 ไปกันต่อรายการที่ 6 เลยนะคะโอ้โหองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพระอาจารย์ฟันค่ะพี่ FC เป็นเหรียญออกเนื้อเงินนะพี่ๆจ๋านะคะเลี่ยมตลับจิวเวลรี่ด้วยนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะพี่ FC จ๋านะคะ องค์นี้สวยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นศิษย์ทอสร้างถวายนะเป็นเหรียญปี25ที่เป็นเหรียญปี 2507 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกงานสร้าง โบสถ์น้ำนะคะ ขอในราคาเอา 400 บาท นะคะ ขออนุญาตขอในราคา 400 บาทเป็นรายการที่ 6 ค่ะ นะคะ เป็นรายการที่ 6 แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ 7 เลย นะคะ รายการที่ 7 ค่ะพี่จ๋า โอ้โห องค์นี้ก็เนื้อฉ่ำ เนื้อหามวลสารสวยเก่านะคะ เป็นพิมพ์วัดเกต หูขีดเนื้อสวยมาก องค์นี้พี่ FC พิมพ์ชัดลึกนะคะนะเส้นแบบพิมพ์ชัดลึกเลยนะคะ ขอ 300 บาทค่ะพี่ FC จ๋านะคะ ขอในราคา 300 บาทเป็นรายการที่ 7 ค่ะ นะคะ เป็นรายการที่ 7 แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ 8 เลยนะคะ รายการที่ 8 นะคะ เสมาหลวงพ่อปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะเหรียญออกเนื้อเงินโอ้โหอักขระนี่ใบหน้าคมชัด นะคะ ยันด้านหลังค่ะพี่ๆจ๋า นะคะ ยันด้านหลังด้านหลังชัดลึกมากนะคะ ขออนุญาตขอในราคาเอา600 บาทละกันพี่ FC นะคะ ขออนุญาตเปิดในราคา 600 บาทเป็นรายการที่ 8 ค่ะ นะคะ เป็นรายการที่ 8 แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ 9 เลยนะคะ รายการที่ 9 จะเป็นเหรียญพระครูยานวิราชวงเล็บแดง โอ้ยองค์นี้เป็นเหรียญปี 2503 พี่ๆเป็นเหรียญอายุ 82 ปี นะคะ วันนี้มาโปร มาแบ่งปันนะคะ แต่ละคลิป ราคาแบ่งปัน ราคาถูกใจโดนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ องค์นี้เลี่ยมตลับเงินผสมค่ะพี่พ่อแดงหนูให้ 300 บาทเลยนะคะ ถ้าไหนปิดก่อนได้ก่อนนะคะ พี่ๆจ๋าฝากเมตตากดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปพลาดพระราคาถูกราคาแบ่งปันนะคะ ขอ 300 บาทเป็นรายการที่ 9 ค่ะ หลวงพ่อแดงนะคะ นะหลวงพ่อแดงไปกันต่อรายการที่ 10 หนูได้กิ่งเก่ามาพี่ กิ่งออกเนื้อเงินนะพี่ๆจ๋าได้ให้ดูฐานบัว ฐานบัวรอบ เนื้อเก่าสวย แต่หนูไม่แน่ใจนะพี่ๆท่านมีชื่อว่าพระกิ่งอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะวัดสุทัศน์บ้างอะไรบ้าง นะคะไม่ทราบที่เลยพี่ต้องกราบขออภัยนะคะบาง <laughs> แม่ค้าไม่ค่อยรู้จักพระต้องกราบขออภัยนะแต่ว่าสอบถามได้ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะนะต้องขอในราคาเอาขอ 400 บาทละกันพี่ FC จ๋าขอในราคา400 บาทพระกิ่งออกเนื้อเงินสวยสวยองค์เนี้ย นะคะขอในราคา400 บาทค่ะนะคะแล้วก็ไปกันต่อที่ หลวงพ่อทวดนะคะองค์นี้เป็นทวดดู นะคะหลวงพ่อหลวงปู่ทวดดู กะไหลทองนะคะเหยียบน้ำทะเลจืดพี่ๆนะคะเป็นเหรียญพระพรหมบัญโยหลังพระพรหมบรรยงเล็บดูวัดสแก่สาย จังหวัดอยุธยานะคะเป็นเหรียญกะไหลทองเลี่ยมตลับเงินผสมสวยมากค่ะพี่เหรียญคมชัดมากๆพี่ๆจ๋านะคะขอในราคา400 บาทนะคะเปแบ่งปันเลยรายการที่11ขอในราคา400 บาทแล้วก็ไปรายการที่12นะคะ12จะเป็นเหรียญร5นะคะเลี่ยมตลับชุบทองเขาเรียกหนูเรียกถูกไหม ถ้าผิดต้อง กราบขออภัยนะคะเปให้เลยค่ะพี่องค์นี้เอา200 บาท <laughs> น่าจะขาดทุนตกอยู่แต่ว่าบอกแล้วว่าพี่ๆท่านไหนนะคะปิดก่อนได้ก่อนนะคะอย่าพลาดสักคลิปนะ นะคะพี่ๆเดี๋ยวพลาดพระสวยๆราคาแบ่งปันนะคะขอ200 บาทค่ะพี่เป็นรายการที่12ค่ะนะคะเป็นรายการที่12ไปกันต่อรายการที่13เลยพี่ๆ FC จ๋าองค์นี้เป็นหลวงพ่อนะคะพระพุทธโสธร นะคะเส้นคอชัดมากค่ะพี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นมีตากรมตำรวจนะคะประวัติศาสตร์80 ปีกรมตำรวจแล้วก็มีโค้ดเลขค่ะพี่4907นะน่าประมาณว่า4907นะคะขอ500 บาทเท่านั้นนะคะเปแบ่งปันบูชาเลยพี่จ๋านะคะสายหลวงพ่อพุทธโสธรสวยงดงามมากนะคะขอในราคา500 บาทเป็นรายการที่13ค่ะ เป็นรายการที่13แล้วก็ไปกันต่อเลยรายการที่14ค่ะพี่พระสมเด็จเก่าๆนะคะมวลสารเก่ามากค่ะพี่จ๋าแต่พิมพ์ชัดลึกนะคะไม่แน่ใจสมเด็จพิมพ์คะแนนหรือเปล่านะคะ นะน่าจะเป็นตลับเงินเก่าโบราณนะพี่นะคะขอในราคา400 บาทเท่านั้นนะคะขออนุญาตเปิดในราคา400 บาทเป็นรายการที่14ค่ะ นะคะเป็นรายการที่14ไปกันต่อรายการที่15เลย นะคะรายการที่15ค่ะพี่เป็นเหรียญกะไหลทองนะคะ เสมาหลวงพ่อกันวัดพระญาติค่ะพี่จ๋าโอ้โหองค์นี้ นะคะองค์นี้แบบเหมือนมีเหรียญกะไหลทองนะคะอักขระตัวหนังสือยันไม่ต้องพูดถึงเลยพี่คมชัดลึกมากๆนะคะนะสายหลวงพ่อกลั่นพี่จ๋าน้องเปิดในราคาของ600 บาทละกันนะคะชอบถูกใจอย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามกันนะคะเป็นรายการที่15ขอ600 บาทนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 16 ค่ะพี่ๆโอ้โหเป็นสมเด็จนะคะ เขาเรียกหลวงพ่ออะไรนะพี่สมเด็จขี่สิงห์เก่าๆเนื้อเก่ามากแต่พิมพ์ชัดนะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะพี่มีอักขระ นะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆจ๋าเป็นสายทางจังหวัดชัยนาทนะคะในรายการที่ 16 นะคะน้องเปแบ่งปันให้ในราคา200 บาทเท่านั้นนะคะโอ้โหวันนี้คลิปนี้ราคาเด็ดๆเลยพี่ๆ FC จ๋า นะคะไปกันต่อรายการที่ 17 ละกันพี่ๆขออนุญาตเป็นพระสมเด็จ นะคะพระสมเด็จองค์นี้นะคะเนื้อแบบพิมพ์ลึกนะคะเนื้อหามวลสารแบบฉ่ำพิมพ์ลึกนะคะมีคราบเก่าๆพิมพ์ลึกสวยค่ะพี่หนูไม่แน่ใจเรียกว่าพิมพ์ใหญ่หรือเปล่านะคะ บริเวณด้านหลังนะคะพี่ๆ FC เนื้อสวยมากๆองค์นี้นะคะขอในราคาเอา300 บาทละกันพี่ขออนุญาตเปิดในราคา300 บาทเป็นรายการที่ 17 ค่ะ ไปกันต่อรายการที่ 18 เลยพี่ๆ FC จัดให้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพ่อทวดวัดช้างให้โอ้โห หนูไม่แน่ใจเนื้อออกเนื้อปากกาหรือเปล่าพระครูวิสัยโสพลค่ะพี่ นะคะองค์นี้เปย์ให้เลยขอ400 บาทพอ นะคะขออนุญาตเปิดในราคา400 บาทเป็นเหรียญรุ่นอะไรนะพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้หลังอาจารย์ทิมคืออักขระตัวหนังสือเหรียญคมชัดมากขอ400 บาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคา400 บาทแล้วก็เป็นเหรียญกระไหลทองแต่ว่าองค์นี้เป็นสายจังหวัดลำปางนะคะเป็นเหรียญละคังหลวงพ่อเกษม เขมโกพี่ๆนะคะแบ่งปันบูชาให้เลยในราคาเอา300 บาทพอ นะคะราคานี้ราคาทุกรายการราคาพร้อมส่งนะคะพี่จ๋าไม่ได้บวกเพิ่มเติมนะคะพี่ๆเมตตาอุดหนุนน้องได้นะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปพลาดพระราคาถูกนะพี่จ๋านะคะมาแบ่งปันบูชาพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะขอ300 บาทค่ะพี่เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมรายการที่19ค่ะ นะคะรายการที่19ไปกันต่อลบหล่อหลวงพ่อเงินเลยนะคะเนื้อเก่ามากองค์นี้เป็นหล่อหลวงพ่อเงินนะคะหนูมองว่าเป็น พิมพ์นิยมนะคะพี่องค์นี้เนื้อเก่าแต่เส้นชัดสวยนะคะขอในราคาเอา300 บาทพอพี่นะคะแบ่งปันบูชาสวยๆเก่าๆเลยนะคะพิมพ์ชัดเส้นจีวรชัดเก่ามากนะคะขอ300 บาทเป็นรายการที่20ค่ะ นะคะเป็นรายการที่20นะคะพี่ๆจ๋าไปกันต่อรายการที่21เลย นะคะ21จะเป็นหลวงพ่อทวดเตารีดแต่หนูไม่แน่ใจรุ่นปีนะคะแต่ว่าออกลมดำเส้นจีวรฐานบัวชัดลึกสวยนะคะหลังตัวหนังสือค่ะพี่องค์นี้เปให้เลยเอา300 บาท นะคะแบ่งปันบูชาหนูน่าจะได้เหมามากกว่านี้นะแต่ว่าให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะนะโปรวันเสาร์ <laughs> วันเสาร์แล้วกัน วันนี้มาสายหน่อยนะคะขอในราคา300บาทเป็นรายการที่26 21ค่ะนะคะ21แล้วก็ไปกันต่อเหรียญหล่อเก่าๆค่ะพี่ๆรายการที่22นะคะหนูไม่แน่ใจหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหรือโสธรนะพี่ๆเหรียญหล่อเก่ามากอะหล่อโบราณเก่าๆเขาเลี่ยม ตลับจิวเวลรี่เก็บไว้ให้อย่างดีเลยพี่ๆจ๋าท่านไหนแบบสายพระเก่าเก็บนะคะ นะน้องขอในราคาเอา300บาทพอพี่นะคะแบ่งปันบูชาในราคา300บาทเป็นรายการที่22ค่ะ นะคะเป็นรายการที่22นะคะแล้วก็ไปกันต่อ รายการที่23นะคะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านสารสะแลกถักลวดเก่าๆค่ะพี่ใบหน้าชัดสวยนะไขขาวๆนะคะเลี่ยมเก่าสารสะแลกแบบนี้น้องขอ200บาทพอนะคะแบ่งปันบูชาให้ในราคา200บาทเป็นรายการที่23นะคะในรายการที่23แล้วก็รายการที่24จะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศ นะคะรายการที่24จะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศหล่อกิ่งเก่าโบราณ นะคะเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่แบ่งปันบูชาให้เลยในราคาเอา ขอเปิดละกันพี่ๆในราคา400บาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคา400บาทเป็นรายการที่24นะคะ24ไปกันต่อ25เลยนะคะองค์นี้ได้บ้านมาเลยพี่สายจังหวัดข้างเคียงนะคะสายจังหวัดนครสวรรค์ค่ะพี่ๆจ๋าโอ้โห พี่ดูมียันบริเวณตรงสังคติเหรียญท่านคมชัดมากๆนะคะเป็นเหรียญปี 2519ยันอักขระตัวหนังสือพี่ๆผิวไฟเขาเรียกผิวไฟไหม <laughs> ถ้าหนูเรียกผิดต้องกราบขออภัยนะขอ500บาทค่ะพี่ๆ FC จ๋านะคะขอในราคา500บาทเป็นรายการที่25ค่ะ นะคะไปกันต่อรายการที่26เลยจะเป็นเหรียญกะไหลทองนะคะแต่ว่าองค์นี้ท่านจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ องค์นี้ท่านจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ๆ กะไหลทองนะคะหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันโอ้โหองค์นี้สวยมาก นะคะ วัดเกาะพะงันโอ้ยมีโค้ดหรือเปล่า หลังยันสวยๆเลยพี่ๆ FC จ๋า สวยมากองค์นี้ขอ400บาทค่ะพี่ๆนะคะขอในราคา400บาทนะคะ วันนี้แบ่งปันบูชาทุกรายการเลยรายการที่26ค่ะ นะคะ26ไปกันต่อ27ค่ะพี่เป็นหล่อนะคะหล่อพ่อทวดนะคะก้นลายเซ็นค่ะพี่ๆจ๋าฐานบัวรอบนะคะเนื้อแดงอะไรอะมีคราบยาแดง <laughs> คราบแดงๆเส้นจีวรชัดๆสวยๆเลยพี่ๆจ๋า นะคะก้นลายเซ็นค่ะพี่เขาเรียกก้นลายเซ็นมีคำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้อันนี้ก็แบ่งปันบูชาให้เลยในราคา400บาทเท่านั้นนะคะ400บาทเป็นรายการที่27ค่ะ นะคะ27แล้วก็ไปกันต่อ28เป็นพระกิ่งชัยวัฒน์นะคะเป็นพระกิ่งหล่อพระกิ่งเก่าๆโบราณโบราณค่ะพี่จ๋า นะคะแบ่งปันบูชาให้พี่ๆ FC เลยเก็บไว้นานมากค่ะพี่นะคะกิ่งเก่าขอ300บาทพอ นะคะขอ300บาทเป็นรายการที่28นะคะนะเป็นรายการที่28แล้วก็น้ำเต้าไม่ทราบที่อ่ะพี่น่าจะเป็นปูสุกหรือเปล่าปูสุกหรือพ่อเดิมปูสุกวัดปากคลองมะขามเฒ่าหรือพ่อเดิมนี่แหละเดี๋ยวต้องดูจานเนาะเผื่อพี่ๆ FC ท่านไหนรู้จักนะคะขอ300บาทพอค่ะพี่จ๋านะคะเปแบ่งปันบูชาให้เลยนะคะขอ300บาทรายการที่19เป็นน้ำเต้านะคะนะเป็นน้ำเต้าแล้วก็มีแพะนะคะน่าจะตีเข้าหลวงพ่ออ่ำอ่ะพี่ๆแพะเข่าควายหลวงพ่ออ่ำมีรอยจานด้วยนะคะองค์ใหญ่องค์ใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องให้300บาทเลยนะคะเป็นรายการที่30ค่ะนะคะไปแบ่งปันบูชาในราคา300บาทนะคะเป็นรายการที่30แล้วก็ นะคะแล้วก็30ไปแล้วใช่ไหมคะขออนุญาตเป็น31นะคะ31จะเป็นพระสมเด็จนะคะน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่สมเด็จวัดระฆังเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่แต่ว่าองค์นี้เป็นเงินผสมนะคะมวลสารมีคราบเก่าพิมพ์ชัดลึกนะคะพิมพ์ชัดลึกค่ะพี่เนื้อแบบสวยๆโอ้ยตลับเงินก็คุ้มแล้ววันนี้แบ่งปันบูชาให้เลยในเอาเปิดละกันพี่ขอ400บาท นะคะขอในราคา400บาทค่ะพี่ๆ FC จ๋านะคะเป็นรายการที่31ค่ะ เป็นรายการที่31นะคะแล้วก็ไปกันต่อที่32 32จะเป็นสร้อยหนูไม่แน่ใจเนื้ออะไรนะพี่ๆแต่ชอบแบบคล้องพระได้ตั้ง4องค์สวมคอได้นะคะสวมคล้องคอคล้องพระได้แน่นอนเอา500บาทพอนะคะแบ่งปันบูชาให้ในราคา500บาทเท่านั้นนะคะสร้อยสวยๆเอาไว้คล้องพระนะคะเอาไว้คล้องพระบูชานะคะได้ในราคา500บาทเป็นรายการที่32ค่ะ นะคะเป็นรายการที่32แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรอะเนี่ยหนูได้เหมาบ้านติดมาหนูไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรอะพี่พระบูชาเขา พระชัยวัฒน์เหรอพี่หนูไม่แน่ใจนะนั้นน่าจะเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองเก่าอะโอ้สวยประมาณ3นิ้วครึ่งค่ะประมาณ3นิ้วครึ่งนะคะความสูงนะสวยมากขอ300บาทพอเผื่อพี่ๆท่านไหนแบบว่าชอบบูชาเขาเรียกพระชัยวัฒน์ไหมพี่หนูไม่แน่ใจเหมือนกันนะรายการที่33เอา300บาทค่ะ นะคะขอในราคา300บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ 300 บาท เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูหาพระให้ นะคะขอ300 บาท รายการที่33ไปแล้วนะคะพี่ๆ ไปกันต่อ34นะคะ34เป็นหล่อเตารีดค่ะพี่น่าจะเป็นปี05นะคะวัดช้างให้มีคราบขี้เบ้าคราบเก่าเลยพี่ๆจ๋านะคะ35 35สวยมากดูเส้นจีวร นะคะชัดลึกสวยขอ400 บาทค่ะพี่ๆ นะคะขอในราคา400 บาทมีรอยตะไบด้วย นะคะเส้นจีวรชัดนะฟอร์มพิมพ์ชัดสวยน่าจะเป็นปี05ได้พร้อมกล่องเก่าๆมาเลยนะคะขอเท่าไหร่นะพี่ขอ400 บาทละกัน นะคะขอในราคา400 บาทเท่านั้นรายการที่35แล้วก็รายการที่36ค่ะ36จะเป็นรุ่นช้างคู่นะคะวัดไทยน้ำหลวงพ่อเงินบางคลาน นะคะองค์นี้ก็สวย องค์นี้ฟอร์มพิมพ์สวยมากนะคะเขาเรียกเนื้ออะไรนะ กระไหลทองเหรอพี่ นะคะน่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองไหมขอ400 บาทเหมือนกันค่ะ รายการที่35นะคะขอ400 บาทเหมือนกันโอเควันนี้สัก35รายการนะคะกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะพี่ๆผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะอาจจะรับชมเป็นครั้งแรกก็ ไว้ใจได้นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็พระตรงปกตรง พี่ซื้อองค์ไหนที่อยู่ในคลิปไหนก็คือองค์นั้นได้รับพระตรงปกแน่นอนนะคะอย่าลืมโทรมาที่เบอร์ 0993713089 วันนี้ยังไม่ถูกใจกดกระดิ่งไว้ค่ะเผื่อคลิปไหนถูกใจแล้วเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะสำหรับ EP นี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ